สวัสดีค่ะ พี่อีฟเองค่ะวันนี้นะคะ พี่อีฟจาก Eve My Tube นะคะ ก็มากับขนมนี่กล่องน่ารักมุ้งมิ้ง ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งคิตตี้นะคะ เพราะว่าเป็นขนมข้าวโพดอบกรอบรสคาราเมล แต่ว่าด้านหน้ากล่องเนี่ย ถ้าเราสังเกตดีๆนะ มันจะมีรูปคิตตี้อยู่ทำให้เราสะดุดใจสะดุดตาในการหยิบมามากๆเลย อันนี้นะคะพี่อีฟซื้อมาจากเซเว่นในราคา ยี่สิบห้า บาท คือขายดีมากเลยอะเพราะว่ากล่องมันน่ารัก เป็นขนมข้าวโพดอบกรอบนะคะ แล้วก็มีการ์ด pop-up นะ ไม่รู้ว่าด้านในจะเป็นการ์ด pop-up แบบไหน เป็น ดี ไอ วาย ให้เราประดิษฐ์ค่ะ เหมาะกับน้องๆ หนูๆ ที่เป็นผู้หญิงที่ชอบประดิษฐ์ประดอย แล้วก็ชอบคิตตี้ด้วย เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะว่าด้านในเนี่ยพี่อีฟจะได้การ์ด pop-up แบบไหน ขนมหนึ่งกล่องนี้นะคะ เขาจะมีการ์ด pop-up ทั้งหมด สี่ แบบ แต่ว่าแล้วแต่เราจะจับนะคะว่าได้แบบไหน นี่สี่แบบแบบนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าพี่อีฟจะได้แบบไหนในใจนะชอบคิตตี้ ถ้าไม่ได้คิตตี้ก็ขอเป็น My Melody ละกัน หนึ่ง สอง สาม เปิดเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นขนมนะคะ แล้วก็ด้านนี้น่าจะเป็นการ์ด pop-up หนึ่งกล่องมีเท่านี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูเจ้าขนมห่อสีเงินเงินที่เขาให้มาก่อนเลยนะคะ โอ้ย อ้าว กระเด็น เทออกมานะคะนี่ ก็จะเป็นขนมข้าวโพดอบกรอบนะคะ กลมๆแบบนี้ ลองชิมดูนะว่าอร่อยไหม อืม ก็คือขนมข้าวโพดอบกรอบทั่วไปอะค่ะ ที่เราเคยกินแบบโดยทั่วไปแต่ว่าอันเนี้ยมันจะแบบมันจะเล็กเห็นไหมแบบจิ๋วๆ ก็อร่อยหวานดีค่ะ หวานหอมข้าวโพดแล้วก็คาราเมลค่ะ ใช้ได้นะส่วนของที่เราอยากได้ก็คือคิตตี้นะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดคิตตี้นะคะ ที่พี่อีฟได้มานะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะคะ ว่าด้านในมีอะไรนะ ตึงๆ อ๋อ มันเป็นการ์ดแบบนี้ ตอนแรกก็นึกว่า ดี ไอ วาย เปล่าเลย <laughs> เขาทำมาให้เสร็จแล้วอะ ก็คือมันมีการ์ดนะสำหรับเขียนข้อความอะค่ะ นี่ ตอนนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วใช่ไหม ก็เขียนข้อความปีใหม่ให้เพื่อน ให้คุณครู ให้พ่อแม่ ให้พี่ให้น้องได้นะ อย่างเงี้ยหรือว่าจะเก็บไว้สะสมก็ได้ ถ้าใครชอบคิตตี้ ด้านหลังนะ ก็จะเขียนว่า Hello Kitty นะ สวยนะ สีก็จะออกแนวส้มอ่อนๆนะคะ ด้านหน้าก็จะมีรูปคิตตี้นะ แล้วก็แบบเหมือนกับโทรศัพท์อยู่ นี่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดอีกทีนะ ติ๊งตอง <laughs> เป็นอย่างนี้นะคะ ก็สวยงามดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การรีวิวขนม Hello Kitty Pop Up กับขนมข้าวโพดอบกรอบเนี่ยก็ขอจบสิ้นลงแต่เพียงเท่านี้นะ ถ้าพี่อีฟจะให้คะแนนด้านความคุ้มค่าของขนมข้าวโพดอบกรอบ แล้วก็มีของเล่นอย่างเงี้ยของเล่นหรือจะเป็นเขาเรียกโน้ตแล้วกันนะโน้ตแบบ pop up อย่างนี้การ์ด pop up อย่างนี้พี่อีฟให้คะแนนสักเต็มห้านี่ให้สักสองละกัน เพราะราคาก็แพงเลยนะคะ ยี่สิบห้า บาท แล้วก็มันเขาให้มาเท่านี้ ตอนแรกเรานึกว่าจะแบบมาแบบให้เราประกอบเองเป็น ดี ไอ วาย เนาะ เปล่าเลย ขนมก็พี่ว่ามันก็ราคาทั่วไปอะแต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนนะคะ สนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูที่ได้ที่เซเว่นทุกสาขานะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต้องเทวอก่อนพอก่อนพอก่อน สวัสดีค่ะ อีฟค่ะ วันนี้นะคะ อีฟมากับเจ้านี่เลย ลูกโป่งยักษ์นะคะ วันนี้นะอีฟก็แต่งตัวแบบว่าชุดว่ายน้ำมาเต็มยศเลยนะ เพราะว่าอีฟจะเอาตัวเองนะคะ ยัดเข้าไปในลูกโป่งยักษ์ใบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะบอกไว้ก่อนว่าอีฟสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ แต่อีฟคิดว่าน่าจะยัดได้เพราะว่ามียูทูบเบอร์ทั้งทั้งในไทยแล้วก็ทั้งเมืองนอกฝรั่งยัดตัวเองเข้าไปในนี่ลูกโป่งน้ำเนื่องจากมียูทูบเบอร์ทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะนำตัวเองนะคะ ยัดเข้าไปในลูกโป่งน้ำแต่ว่าไม่เคยมียูทูบเบอร์ผู้หญิงคนไหน ทำเลยวันนี้อีฟก็จะลองมาทำอะไรที่มันตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็ท้าทายอีกครั้งนึงค่ะ โดยการยัดตัวเองเข้าไปในลูกโป่งน้ำใบนี้ไม่มีแรงแล้วค่ะเดี๋ยวจะให้ข้าวช่วยดึงนะข้าวช่วยดึง ต้องเทวอก่อนพอก่อนพอก่อน